สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเจ้าไนท์หรือว่าเจ้าเอ็นอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเรื่องการตั้งค่าต่างๆเนาะเพราะมีคนขอเข้ามาแบบละเอียด ผมก็มีการปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างเนาะพวกความไวอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำให้ฟังแล้วเนาะก็เดี๋ยวเข้าไปแนะนำเป็นการตั้งค่าก่อนเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าพื้นฐานนะครับ จะไม่มีอะไรมากก็จะเปิดไจโรตลอด แล้วก็ช่วยเล็งแค่นี้ แล้วก็ถ้ามีคนอยากเล่นเอี้ยวตัวก็จะเป็นอยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวพาไปดู คือตั้งค่าปกติเลยเราเปลี่ยนแค่ไจโร เปิดไจโรตลอด หรือว่าไม่เปิด แล้วแต่บางคนไม่ถนัดไจโรก็อาจจะเปิดแต่เวลาเล็งก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าพื้นฐานไม่มีอะไรมากครับ พวกเปลี่ยนกระสุนยุติ พวกอะไรเงี้ย ผมก็พยายามศึกษาเปลี่ยนกระสุน ผมน่าจะเปลี่ยนเป็น เอาเป็นอันที่2แล้วกันเนาะ คลิกรัว แล้วก็บวกยิง เวลาเราเปลี่ยนบางทีแบบเปลี่ยนกระสุนอยู่ ถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้เราจะกดยิงไม่ได้นะ ก็เลยเปลี่ยนมาลองเปลี่ยนเป็นอันนี้ดู เวลาชักกระสุนอยู่อาจจะแบบมีศัตรูวิ่งมาพอดีเราอาจจะได้ยิงได้เลย โอเคเนาะ ก็ใช้เป็นอย่างที่2ดีกว่า แล้วก็จะมีเอี้ยวตัวยิงฟังก์ชันยิงนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันช่วยเล็งข้างบน แต่ผมเลื่อนผ่านไปแล้วเนาะ กราฟิกนี้ผมแนะนำเป็นราบลื่นนะครับ ผมลองปรับสูงสุดแล้วไม่ไหวครับ ขนาด ROG 5 ยังไม่ไหวเลย ก็ปรับเป็นราบลื่นเนาะ แล้วก็ค่าเป็นนุ่มนวล หยิบอัตโนมัตินี่ผมปิดหมดนะ ไม่ได้มีผล ก็คือเราเลือกของดีกว่า ส่วนเรื่องปุ่มก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ stop แล้วก็ไปปรับตามกันเอาเนาะ ก็คือจะประมาณนี้หรือว่าหาความไวของตัวเองหารูปแบบที่ตัวเองถนัด นี่ที่สำคัญที่ขอมาเลยครับเรื่องความไวก็เร่งความเร็วจะเป็น 42 นะครับ ความไวแบบไม่เปิดกล้อง 125 ศูนย์เล็งขยายตาม 105 แล้วก็ความไวคูณ 4 53 ความไวคูณ 8 37 ครับ อย่างละก็อย่างละ100เนาะ ก็คืออันนั้นไม่ อันนี้มาที่ไจโรเนาะ ไจโรก็ 125 ครับ ตอนนี้ผมปรับขึ้นมาแล้วก็ขยายตาม 90 ความไวคูณ 4 93 ครับ แล้วก็ความไวกล้องคูณ 8 55 ครับผม แล้วก็ที่สำคัญนี้เรื่องเสียงครับ ผมแนะนำเสียง เสียงนี้เปิดแค่2ตัวพอเนาะกันแบบรำคาญ แต่ข้างล่างสำคัญครับ ข้างล่างนี้ต้องเปิดตามผมนะ อันไหนที่เป็นของเราหรือของเพื่อนปิดหมดเลย อันไหนที่เป็นของศัตรูเปิดเต็มหมด ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีคนขออยากดูของในคลัง ของในคลังของผมไม่มีอะไรมากครับ ตอนนี้ เพราะว่าผมขายทิ้งไปหมดแล้ว ขายเอาเงินทิ้งไปหมดแล้วก็ขาย M ไปเกือบ 30-40 M แล้ว ก็เลยเงินจะเหลือแค่นี้ แล้วก็ผมไปทำ skin มาด้วย ของก็มีประมาณนี้ครับ ไม่ได้มีอะไรมาก ก็คือขายเราขายตลอด ได้มาก็ขาย ได้มาก็ขายนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ของม่วง เดี๋ยวก็จะโละ พรุ่งนี้ก็จะโละขายแหละ เดี๋ยวโละปืนม่วงขายให้หมด วันนี้โละปืนฟ้าทิ้งไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะโละปืนม่วงขายทิ้ง ก็จะประมาณนี้ครับ พวกนี้ก็เก็บไว้เล่นนะ M4 สีฟ้า แต่ช่วงนี้กระสุนมันแพงหน่อยนะ ใครจะเล่น M4 ก็เหมือนเศรษฐีเลย เกราะผมขายออกไปเยอะแล้วนะครับ ตอนแรกเกราะทองเยอะมาก 2 ออฟ 3 ออฟเนี่ย แต่ผมขายออกไปหมดแล้ว ก็จะเหลือของประมาณนี้ครับ ไม่ได้เยอะ แล้วก็มีผมอยากจะแนะนำเกี่ยวกับ season pass ตัวใหม่นี่ คือเติมถามว่าคุ้มไหม ผมก็ว่ามันคุ้มนะ แล้วมันก็จะได้แท่น skill มา เขาเรียกเนี่ย ผมไปทำ skin นี้มา หมดไปประมาณ 13M นะครับ เพิ่งทำวันนี้เลย ใช่ หมดประมาณ 13M กับ skin นี้ skin เดียว skin สีขาว แล้วผมอยากแนะนำเรื่อง season pass นะครับ ของที่จะได้ถ้าติดอันดับนะ จะได้เป็น skill เสาธง ตัวนี้ ถ้าได้มาปุ๊บตอนจบ season มันจะเป็นเจาะเกราะนะครับ เจาะเกราะเปอร์เซ็นต์เลย เจาะเกราะหนึ่งถ้าอัพเต็มน่าจะอัพเวล3เต็มก็น่าจะเจาะเกราะประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ 1 หรือ 2%เพิ่มขึ้นมา แล้วเราใส่เจาะ10แล้วมีเจาะเกราะตัวนี้แล้วมียิงลำตัวนะ ผมบอกเลยเซต5ร้องครับ แค่กระสุนฟ้าก็ร้องแล้ว บอกเลยว่าแรงมาก อันนี้ก็คือผมเพิ่งกลับมาเล่นเนาะ ผมก็พยายามอัดเวลเลยเติมอัดไปเลยเพราะผมตามไม่ทัน ผมไม่ติดอันดับ ผมก็เติมอัดเลย เพื่อที่จะได้เสามา เนี่ยครับ แล้วมาใส่บวกกับลำตัว เนี่ยยิงลำตัว ผมใช้อยู่ ครับผม ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะไปลงห้องฝึกซ้อมยิงเลยนะครับ ยิงให้ดูคูณสีว่าการตั้งค่าการคุมปืนมันจะประมาณไหน มันค่อนข้างดีนะครับ ความไวประมาณนี้ผมคุม ค่อนข้างนิ่ง แต่อันนี้เดี๋ยวต้องไปลดกราฟิกก่อน เพราะมัน lag มาก เปิดกราฟิกสูงสุดไง ผมอยากดู skin มันสวยอะไรเงี้ย ดูภาพค่อนข้าง มีความ lag และไม่ smooth นะครับ ดูการลากปืนก็คือยังแหลก อันนี้คือ กราฟิกแบบสูงสุดเลยนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงแหลก โทรศัพท์ผมนี่สเปคนี่แบบสุดมากเลยนะ แต่ก็ยังแหลกนะครับ แต่ Android นะเนาะ ก็มันก็สู้ iPhone ไม่ได้อยู่แล้ว iPad อย่างเงี้ย แต่ผมก็ไม่ค่อยถนัดนะ ถ้า iPad ส่วนมากผมใช้เล่นพวก Apex มากกว่า เล่นพวก 4 นิ้ว 5 นิ้วอย่างเงี้ย แต่เกมนี้ผมเล่นแค่ 3 แล้วก็บวกไจโรเข้าไป อันนี้ผมก็รีมาละ รีความไวมาละ เอ้ย รีกราฟิก มาที่แบบราบรื่นนะครับ มันก็ดูเกมดู smooth ขึ้นหน่อย ก็เดี๋ยวไปลองยิงให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองเป็น AK แล้วกัน AK ที่ว่าดีดนะครับ ลากคูณ4ไม่ได้อีก ตอนแรกว่าจะใช้ M4 คูณ4แต่ว่ามันนิ่งกว่า AK อยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวก็เราเปลี่ยนไปใช้ AK ที่ว่าดีดๆเลย เป็นคูณ AK คูณ4แล้วก็คุมปืนให้ดูเลยเนาะสำหรับความไวที่ผมตั้ง อันนี้คือนั่งยิงครับ การคุมปืนก็ค่อนข้างนิ่งนะ นิ่งมาก ผมอัพไปเพิ่มความไวขึ้นนิดนึง ขึ้นเป็น 94 ก็ยิง อันนี้นั่งยิงครับ มีตัวแก้แรงถีบก็ยังถือว่าใส่สำหรับ AK แต่ก็ยังคุมได้นะครับ ไม่ถือว่าน่าเกลียดสำหรับความไวประมาณนี้ เวลายืนอันนี้ยืนยิงนะครับ ก็คุมได้นะครับ ก็คุมได้ แต่ก็ต้องลากไจโรหนักๆหน่อย ก็ประมาณนี้สำหรับความไวที่ตั้ง นี่ยืนยิงครับปืนก็ค่อนข้างดีดเลยแบบดีด ดีดไม่เอาทรงเลยอู้อู้ แต่พอเรา นั่งยิงเนาะ อันนี้ก็มีแค่ แก้แรงถีบนะ พอนั่งยิงก็ถือว่าคุมได้นะครับสำหรับความไวประมาณนี้ถือว่ายังคุมได้ โอเคเนาะ วันนี้ก็สำหรับคนที่ขอให้ทำคลิปมาผมก็ทำให้แล้วเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ มีเพื่อนแนะนำเพื่อให้กดติดตามด้วยนะครับ อยากให้ผู้ติดตามถึง 50 คน ผมจะได้ stream หรืออัดลง YouTube ได้นะครับ โดยไม่ต้องแบบทำคลิป อาจจะ stream เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณมากๆครับ ฝากกดติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ